คราบดำเหลืองแม่จะออกหรือเปล่า
ค่ะ
หายเลย เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า มาครับวันนี้มาพบกับผมซีโร่อีกแล้วนะครับ วันนี้คอนเทนต์ก็คือนี่เสื้อยืดขาววินเทจ เก้าสิบ ใช่ไหมครับ ก็จะสภาพรู้ๆกันอยู่ก็ผ้าเก่าใช่ไหมล่ะ สภาพดูดิ เหลืองอะเหลืองไหม จากกระสอบอ๋อนี่เหลืองอะคือเหลืองเลย นี่มีหมดสามตัว คราบเหลืองนะครับ คราบดำคราบดำเนี่ยฮะ ดู เนี่ยคราบดำพวกนี้นะฮะ และยิ่งแบบลายสวยๆอย่างนี้นะ ใช่ไหม เราจะไม่ซักให้มันออกได้ยังไง ดูคราบเหลืองอะเต็มเลยไอ้เหี้ยคือแบบลายแม่งดีเว้ยแต่แม่งคราบเหลืองคราบอะไรจากกระสอบนะมันเป็นผ้าเก่าใช่ไหมล่ะดูดิจะออกหรือเปล่า ผมก็เลยอยากทดลอง ผมไปเห็นหลายร้านแล้ว เขาใช้สิ่งที่เรียกว่านี่ไงเดเบกหรือไฮเตอร์มาเลนะครับ ผมเห็นร้านพ่อค้าเสื้อยืดวินเทจเขาใช้กันนะเนี่ยในการซักพวกผ้าขาวอะไรเงี้ย ก็น่าจะโอเคนะ เห็นเขาใช้กันอ่ะพวกร้านใหญ่ๆอ่ะ ผมก็เลยวันนี้จะมาลองลองดูว่ามันจะออกหรือเปล่าไอ้คราบคราบพวกเนี้ยจะออกหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูกัน น่าจะแช่ไปสักชั่วโมงหนึ่งมั้งไม่ก็นั่งดูดูไปเรื่อยๆนั่งดูไปเรื่อยๆว่ามันจะมันจะออกหรือเปล่าโอเคไปดูเลย อย่างแรกนะฮะที่เราต้องทำเลยก็คือหนึ่งใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือก่อน เพราะว่ามันอาจจะมีฤทธิ์กัดนะครับ กัดทำให้เราแสบคันได้โอเคนะฮะก็เปิดน้ำอันนี้ก็จะเป็นน้ำจากก๊อกที่อ่อนนุชนะ ไม่เป็นไร อย่าพูดเฉยๆอย่าพูดเฉยๆโอเคงั้นเราใส่ไปเลยก็อยู่ที่ว่าปริมาณปริอยู่ที่ปริมาณนะครับว่าเราจะซักเสื้อกี่ตัวของผมแค่สามตัวก็ใส่ไม่เยอะ ไม่เยอะมาก ใส่เลย พอแล้ว
พอก่อน
พอเยอะไปวะ เยอะ คนคน
มันนี่หน่อย
คนคนนะคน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 ไปจุ่มเลย ไปแล้วหยุมหยุมนะหยุมหยุม กล้องเห็นไหมฮะ เราก็จะหยุ่มๆไปนะฮะ ดูสีดิสีแม่งโดนน้ำแล้วสดชิบหาย ก็เดี๋ยวเราพักไว้เดี๋ยวมาดูเรื่อยๆว่า มันกัดไปกัดได้หรือเปล่าหรืออะไรยังไง คิดว่าน่าจะออกนะ ถ้า น่าจะออกแหละไม่ เดี๋ยวไงไปรอดูกันอีกที อันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะยี่สิบนาที ยี่สิบนาที โอ้ นี่นะ
ก็ไม่แย่นะ
ก็ไม่แย่นะ เว้ยแต่อันนี้ออกยากว่ะ
ต้องขยี้หน่อยเนาะ
เฮ้ยออกว่ะ ออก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  เฮ้ยหายว่ะ เฮ้ย
แต่ค่ะ
หายเลย
แพงจริง
สีดำๆมาหายเลย
เออ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมีสีน้ำตาลอยู่นะเห็นอยู่เหมือนสีสนิมเลย
เบาๆนะ
เห็นปะเนี่ย
เห็น หัน
ดูนะดูนะฟิง ยังอยู่ เหมือนเหมือนจะไม่ออกว่ะ ดูทรงแล้วไม่น่าออกอันเนี้ย เนี่ยดูดิไม่อันนี้เลยอ่ะ อาจจะช่องแช่ให้นานกว่านี้ปะ
ลองเอาสีดำมันออก
สีดำนี่ นี่ไม่น่าออก นี่ลองดูนะลองดู น่าต้องแช่นานกว่านี้คิดว่า อันนี้เหมือนเป็นการทดลองอะครับว่า มันจะออกให้เราหรือเปล่า แต่ถามว่าออกไหมออกนะ
เยอะไหม
ถามว่าเยอะไหมก็ไม่
เฮ้ยแต่คอเหลืองออกนะ
แต่นี้คอคอขาวจั่วเลยอะจากคอเมื่อกี้มันเหลืองมากเลยนะ นี่ออกเลยเนี่ยขาวเลย
เออคอเหลืองออกนะแต่คราบเหลืองอะ
เนี่ยคอออกนะทุกคน แต่พวกคราบอะไรหนักๆอ่ะ อาจจะไม่ไม่น่าจะออกแต่พวกแบบคราบเหลืองคราบอะไรอย่างเงี้ยตรงคอตรง อะไรอย่างเงี้ยมันน่าน่าออกนะเนี่ยขาวจั่วเลยดิเดี๋ยวอันนี้ผ่านไปแค่ยี่สิบนาทีเดี๋ยวสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวมาดู ให้มันครบชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกทีน่าจะ โอเคแหละ โอเคมาต่อนะฮะก็นี่ผ่านมาน่าจะชั่วโมงนึงแล้ว ชั่วโมงแล้วก็น่าจะพอแค่นี้แหละ เชี่ยขาวจั๊วเลย ขาวจั๊วเลยเนี่ยเดี๋ยวเราเอาขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราไปซักกันก็ ใช้ น้ำยาผงซักฟอกแล้วแต่ทุกท่านเลย ผมก็ใช้อ่าผงซักฟอกที่ผสมกับ อะไรวะ เออใช้ผงซักฟอกที่
ผสมน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้ว
ผสมนำกับน้ำยาปรับผ้านุ่มเออ ตัวนี้ออกแต่คออ่ะ ออกแต่คอนะ
อืม
แต่พวกเนี่ย พวกรอยแบบ
ไหนลองขยี้อีกทีหนึ่งดิ
หนักๆเงี้ยไม่ออกว่ะ หรือผมทำไม่ถูกวะ ก็ขยี้นะเว้ย โคเสื้อขาดอ่ะ แบบถ้าเป็นแบบพวก คอเหลืองๆหรืออะไรที่มันแบบว่าไม่ ไม่ได้แบบฝังลึกมากจนเกินไปอะเออแม่งออกนะเว้ยพวก ตรงคอ ตรงอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบถ้าเราลองขยี้ดีๆก็ออกนะบางจุดอ่ะ
อืม
ก็เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาเสื้อขึ้นใช่ไหมเพราะว่าเราแช่ไฮเตอร์มาเลยไปแล้วเสร็จปุ๊บก็ซักตามปกติเลยตามตามชอบเลยครับ แล้วก็ตาก ผึ่งไว้อย่างเงี้ยถามว่ามันออกเยอะไหมมันก็ออกเยอะนะ เออมันก็ออกเยอะนะที่แบบ ที่ใช้อ่ะ ชื้อแล้วก็ซักเลย ซักก็หยุมหยุมเอา หยุมหยุมเอาเนี่ยเดี๋ยวเราจะซักซักเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปตากตามปกติเลย ถามว่า ใช้ตัวเนี่ย ดีเฟกเนี่ย ไฮเตอร์มาเลยถามว่าดีไหมดีนะ ก็ออกออกเยอะอยู่พอสมควรพวกคอพวกที่แบบว่าเราเราขยี้นิดๆอ่ะมันก็ออกอย่างเงี้ยเออผ้าขาวจั๊วเลยดูดิ ขาวจั๊วลายสวยเลยเออ เนี่ยมันก็ออกนะแต่แบบถ้าเป็นคราบแบบแน่นๆอย่างเงี้ย คราบแน่นๆอย่างเงี้ย ไม่ออกว่ะ เนี่ยมันมันออกแล้วมันออกน้อยอ่ะมันฝังลึกเกินอ่ะ เออพวกนี้คราบเหลืองเนี้ยไม่ออกจริง นั่นแหละก็ก็มีเท่านี้ครับก็มามาลองลองใช้ให้ดูผมอาจจะใช้ไม่ถูกวิธีหรือ หรือยังไงก็ไม่รู้มันที่มันไม่ออกอย่างเงี้ยแต่ก็ ถามว่าดีมันก็ดีแหละอืมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และรอบหน้าเราจะไปทำอะไรกันต่อก็เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูเหมือนเดิมวันนี้ซีโร่ก็ ไปก่อน บ๊ายบาย ช้าก่อนเสื้อสวยๆแบบนี้นะครับ สามารถไปซื้อกันได้ที่ ไอ จี ร้านของผม CHELBY Store ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ทิ้งไว้ด้านล่าง description แล้วก็แปะตรง
นี่นี่
ตรงไหนตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ได้ปะอุดหนุนผมด้วย